CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ หลังจากวันที่ผมได้ลงคลิป Zephys offlane ไป เพื่อนๆบอกว่าเออพี่ฮัทลองไปเล่นเป็น Zephys ป่าดูไหมครับแหมมันสนุกนะครับ เพราะว่าฟ้าฟ้านู่นนี่นั่น มันใช้ได้แบบไม่มีวันหมดนะครับ มันก็หมดแหละ เออเดี๋ยวมันก็มีเติมให้เรื่อยๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับ อันแรกนะครับ ตาแรก ได้เป็นรุ่นเจาะร้อยปกติเลยนะครับ อืมมีแกก็เอาตัวไปบางนิดนึง skill หนึ่งแล้วก็เข้าเข้าคือได้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเจอเวลสี่เลยดีกว่า ฟาร์มป่าก็ว่ามันจะฟาร์มนะครับ ไม่ไม่ได้ชนลงชนเลน นี่แล้วก็ ulti ปั๊บ ต้นเกมอยู่ที่ เจ็ด วินาทีนะครับ กับ buff ฟ้าที่มีลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะออกเป็น Flashy Boots ด้วยในช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับ ก็ใช้ใช้ไปเลย เจ็ด วินาทีนะ แล้วก็อย่างนี้ครับ รับ offlane มาเติมมาก่อน ตามสูตรนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เห็นป่าที่เขาเล่นกันก็มารับ offlane ปุ๊บก็ไปเติมบน ว่าจะไปทำอย่างอื่นไปหาดงหาดัก เพื่อนเล่นกันก่อนเลยว่าด้านบนน่ะไม่ไปรออะไรไม่ไปรออะไรตัวนี้โอ้โหเลเตอร์มันรอจับแน่เลยว่ะเลเวลสี่แล้วนะไม่เข้าดีกว่าฮะรอรอดีกว่าแต่จริงๆเราเรามีแวนอะชนะไฟง่ายอยู่นะครับต้นเกมชนะไฟแบบพวกนี้ปั๊บโอเคล้าไปเลย ไม่เล่นเด้อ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 มาเดี๋ยวผมจะให้ดูเว็บมือแล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะดีไงถ้า ultimate โดนพวกไม่โดนฮีโร่นะครับ โดนคงโดน creep มันจะลด cooldown ห้าสิบเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่ากลางเกมน่าจะฟาร์มไวเลยนะครับ โดดใส่โดดใส่โดดใส่ creep โดดใส่ creep ไม่พอนะครับ เราสามารถ กระโดดไปไหนก็ได้นะครับโดดคงโดดพื้น โดดนู่นโดดนี่โดดนั่นนะครับ ให้เติมแบบเติมเลนอื่นได้ไวขึ้น เออ นั่น patch กึ่นทุย patch กึ่น patch อื่นกระโดดไม่ได้แบบนี้เนี่ย patch เก่าๆก็น่าจะมันขึ้นนะ รอสับ ไม่ทันได้กระโดดโอ้โหแล้วเติมสวยครับ มารองเท้า Flashy Boots เอาลด cooldown ซะหน่อย เอาให้มันสักสี่สิบไปเลยกระโดดเป็นจิงโจ้ครับจิงโจ้อ่า แคนการูออสเตรเลีย ก็ไปว้าไปกูเลยนะ โอเค โอ้โห เกมนี้เพื่อนน่าจะโหดจัดเลยว่ะ หกวินาทีแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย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 โอ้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 เบาเบา กูสู้วัน กูสู้วัน สวยเลยจ้า ให้คลิกซี่ไปอะ ว่าเกมนี้ชนะทั้งสองเลนเลยว่ะ ปึ๊บ ย่ำ ป่าจอมชนะทั้งสองเลนแบบนี้ป่าเล่นสบายนี่ครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำโครงกลางอะไรก็เดินดีเออเกมนี้กัน แต่พูดไม่ได้ครับคนไทยไฟเดียว สี่วินาทีนะครับตอนนี้ลดมาเรื่อยๆตอนตอนแรกเจ็ดตอนนี้สี่ ฟาร์มโคตรไวเลยนะ สาย damage ก็โดดทีตายเลยครับ น่าจะต่างจาก offlane หน่อย offlane ที่ผมเล่นมาก็รู้สึกว่าต้องครบ combo จริงๆแล้วก็กด execute เอออันนี้มี Soul Reaver แล้วมันก็เลยแรง แรงแบบแรงคอนนะแรงโคตร สุโกยดาโร โอ้คนญี่ปุ่นมา จะฟาร์มใหม่มา พอมามีของมีโกงมีกลางมีเกมนะครับ โดดสนั่นนะอืมกูคิดว่าจริงโจ้จริงๆอ้าว นี่ครับ ผลของการเกมนำ <laughs> แม่ เห็นว่าเราก็เป็นแล้วเพื่อนเสิร์ฟให้สวยๆไอ้ฮัทก็โดดให้ครับ มีเหลือที่จะไม่เข้า ผมเมื่อกี้น่าจะโดดดิ้นได้เลยเนี่ยเลเตอร์เพื่อนรอสตันให้ แต่ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วครับผม โดดได้รัวๆไม่ต้องกัก skill อีกต่อไปนะครับ ฟาร์มก็ไวนะตอนนี้สามวินาทีเท่านั้นครับสำหรับ ultimate เนี่ยเล่นสายบ้านสบายครับ มาฟ้ามี มานามีให้ใช้ตลอด ไม่กล้าโดดว่ะ หยอกหยอก ยัดแน่นอนปึ๊บฝั่งนี้เหมือนจะไม่โดดแต่ว่าลอกเป็นไฮไลท์ อยู่ วิ่งยังไงล่ะ โอ้โหโดดเป็นตายโดดเป็นตายครับ มันจบไวเกินว่ะ เกมสองครับจัดไป นี่สนะที่เขาเรียกว่า หมูป่าข้าง ของแท้ป่ะ ตอนนี้นะครับผมมีโซลิเวอร์ขั้นที่สองเดี๋ยวผมลองโดดนี่ก่อนเลยนะครับดูว่าจะตายไหม หนึ่งชุดพันอีกหนึ่งครั้ง แดดหนึ่งทีอ่ะณตอนนี้ combo หนึ่งยังไม่ตายเลยในช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับอันนี้ผม test damage เฉยๆผมไม่รู้นะครับ <laughs> เล่นตำแหน่งป่าผมไม่รู้ว่า damage มันอยู่ตกที่ตรงไหน แต่ถือว่าถ้า carry อยู่คนเดียวก็ได้ไปเลยครับได้ไปเลย ชิวๆ ดันเก่งซะด้วยตัวนี้ ฟาร์มดีนะฟาร์มฟาร์มดีตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ตัวนี้น่าจะยากกว่าสำหรับชี ผมว่าเล่นกลางกับบนเล่นกลางกับบนดีกว่าฟอร์เรนมัน รับฉีไหวอยู่แล้วนะครับ พร้อม เพื่อนบิน มาดิ มาดิ อย่าลืมว่า passive เราอึดด้วย แต่ยิ่งเลือดเยอะยิ่งอึดนะฮะ แต่แผ่นนี้รู้สึกว่าเล่นกันแรงๆกันทั้งนั้นเลยแอสซง assassin fighter มันเล่นกันแรงๆทั้งนั้นเลยได้ป้อมครับ แต่จริงก็ได้อยู่แล้วแหละหูเลือดขนาดนั้น
An ally has been defeated.
จุก เฮ้ยมวย เล็งมวยไม่เคยมวยมันแดดอะแดดไปซ้ายว่ะ เพื่อนหน่อย โดนกู้สิ อ่ะอันนี้จะให้ดูครับลด cooldown ได้ลด cooldown ได้ โอ้ไปดิกูเบ้าเลย จะรู้ว่า ใครครับหน้า อันนั้นแน่มาดิ แรงนะครับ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  แต่ว่าไม่สู้ดีกว่าครับมีไว้เลยครับ อ่ะมังกรกันหน่อยครับเสริม damage กันนิดนึง
An enemy has been defeated.
เจอ เจอแวนแทบจะไม่ต้องทำเลยครับเลนมังกร อันนี้กูเดจาวูหรือเปล่าเนี่ย ชนะสองเลนเลยว่ะ ไอ้ฮีฮี ไอ้ฮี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  คือ ไอ้ฮี ขอนะครับตัวนี้ เจอเพนโดดมาเราก็สตันได้นะครับ เอาดี
Double kill.
ตัวมันเก่งเกินไปครับ
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตัวฟาร์มเร็วเกิน
Team has destroyed a tower.
โอเคเกมนี้ก็ ไอ้เกมที่สองไม่จบแบบไวกว่าเกมแรกอีกแปดนาที เจ็ดนาทีห้าสิบสองวินาทีครับ โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเซฟิสผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นกันแล้วแหละในช่วง buff มาตั้งแต่ต้นซีซั่นนะครับเออ rank มาก็สบายๆแล้วสำหรับตัวนี้เท่าที่เล่นมาสองตา ฟาร์มไวในช่วงต้นต้นเกมก็ถือว่าเฉยๆพอมามีของปุ๊บไวเลยครับกระโดดก็ไวขึ้นเออฟาร์ม creep ได้ไวขึ้นกระโดดนู่นนี่นั่นนะครับสบายๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนผมไม่โหดจริงครับสวัสดีครับผม